สนับสนุนความฮาโดย ไอโอเดิมแป้งเย็นในตำนานไม่ดีจริงไม่อยู่นานอยู่คู่คนไทยมากว่า สี่สิบ ปี ร่วมเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย ฮาพลาซ่า ตอนมาร่วมทีมกัน
ที่มาส่งมาออดิชั่นทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับพี่นุ้ยวันนี้เราก็หามาได้หลายคนอยู่ครับ
เออพี่หน่อย
ครับผม
ยังไงก็ขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะ
อ๋อไม่ใช่ปัญหาครับ
ที่ให้ยืมสถานที่ออดิชั่นตลกใหม่ๆครับครับ
อ๋อเรื่องเล็กน้อยครับ อ่าก็อย่าลืมสัญญาที่ตกลงกันไว้นะครับ
อืม
อ่ะเรื่องอะไรพี่
ก็จะเอาผมไปอยู่ในคณะด้วยครับ
ฮะ
มันต้องมีมุกมีอะไรหน่อยนะพี่
มีฮะ
ไม่ใช่ไปยืนเฮ้ยเรามีเอกลักษณ์หัวงอกเดี๋ยวใครก็ต้องมาอำเรา
เออ ภูมิ
เอาพอรู้สึกไม่มีเอกลักษณ์แล้วหัวงอกอำเยอะแล้วเอาไปถอนฟันให้เด็กมา
โอ้
แล้วไหนๆต้องกัดฟันแลบลิ้น
อ๋อนี่ลง
ไม่เอานะพี่นะ
อ๋ออยากเป็นเต่า
อยากจะรู้ว่าไปถอนฟันพี่อะไร
อยากอยากเป็นเต่า
มาถอนไปถอนมาให้เพื่ออำเนี่ยนะ
ว่าแต่ลุงหน่อยร้องเพลงได้ไหม
ร้องได้ครับทุกแนวเลย
อ่ะถ้าลุงหน่อยร้องเพลงได้ฮัลโหลมอสร้องได้ไหมฮัลโหลมอส
อ๋อได้ครับ
เอาเนื้อเพลงฮัลโหลมอส
ครับ
แต่ทำนองสิบหกปีสุรพล ได้ไหมทำได้เปล่า
เดี๋ยวผมลองดูนะครับ
อ่าดนตรีครับปั๊ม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 
ฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอ
ตาดำตาดาดาดำ
ฮัลโหลฮัลโหลทำไมถึงไม่รับสาย
ตาดำตาดำตาดำ
ฮัลโหลฮัลโหลเธอแอบไปหาใคร ฮัลโหลฮัลโหลเธอแอบไปหาใคร ฮัลโหลฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที
อ่าโอ้โห สุดยอด
ได้ได้ครับแต่ผมขอใส่เสื้อตัวนี้เลย
เฮ้ยพี่อย่าไปจับนี่เดี๋ยวเฮ้ยพี่เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวก็เก่าหมดพี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขนาดนี้ยังไม่เก่าอยู่นะ
เป็นแสน
โอ้แสง
อุ้ยแสนบาทอะ
แสนจะสกปรกมาเอาพี่ไม่ช็อตมุกผมอะ
อ้าวนี่ไม่ได้แล้ว
ผมต้องผมต้อง
ตายแล้วพี่แต่พี่รอรอหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เดี๋ยวผมดูแลเสื้อ
มีใครกับกันด้วย
เดี๋ยวมีอีกคนครับพี่ด้วยนี่วัยรุ่นหน่อยครับ
หัวหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับรองหัวหน้า
ดีครับ
ครับ
ครับ
ผมมาสมัครตลกครับ
อุ้ยไอ้นี่นอบไอ้นี่นอบน้อม
โอ้ย ไปนั่งขนาดนั้นนะน้องนี่
เฮ้ย นั่งข้างบนเถอะ
ฮะ
นั่งข้างบนเถอะ
นั่งบนนั่งบน
นั่งข้างบนเหรอ
เออ
เออ
โอ้โหผมเกรงใจอะพี่
เอาเลยเลย
เออเอาเลยนั่งข้างบนเถอะ
ครับพี่ รู้ว่า ผมมาสมัครสมัครตลกครับพี่
แล้ว
ครับ
หน้า
ครับ
เอ่อ น้องๆไม่ใช่นั่งข้างข้างบน
ครับพี่
ไม่ได้บนโต๊ะ
โต๊ะ
เอา
นั่ง
ก็ผมไม่รู้พี่บอกนั่งข้างบนได้ผมก็
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งบนเก้าอี้อ่ะเอาแบบตามสบายแล้วอะบนเก้าอี้ที่ไม่ใช่บนโต๊ะ
นั่งตามสบายเออ
อ๋อ
ตามสบายนะแบบตามสบาย
ครับ
น้องเอาขาลงมา
แล้วเอาขาขึ้นมาบนโต๊ะเงี้ยไม่เอาตีนถีบหน้าหัวหน้าเขาเลยล่ะ
ไอ้กัสจะยุอย่างนั้นสิ
อะไรมันหยามเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันยุขึ้นมึงไม่เห็นเหรอหยามเหยิมอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไหม
มึงก็ไปชงให้มันชงให้มันแล้วมาจบที่หน้ากูไอ้เหี้ย โบ๊ะบะโบ๊ะบะกันหน่อยได้ไหม
ภาษาอังกฤษได้เปล่า
ภาษาอังกฤษพอจะได้อยู่บ้างครับ
ยัง
เออยังสีเหลือง
จีวรพระ
อ้าว
ฉีกไปไม่ไม่ yellow
ฉีกฉีกฉีกไม่ yellow ไม่เอา
เออเออ
สับทีละคำเลยนะ
ครับ
อย่างแมว
cat
แมท
เสื่อ
เสื้อ
coat
เรือค้างคาว
boat bat
แรด
หนู
คนนี่แผนที่
man map
แคป
ปู
พิก
หมู
คู
ทิส
ฟิต
ปลา
หมวก
hat
ม้า
horse
พอด
หม้อ
ด็อกเตอร์
หมอ
ไก่
cock
dog
หมา
งู
snake
egg
ไข่
eye
ตา
pen
ปากกาหนังสือ
book มือ
hand
โอ้โห hello
ขอสายใครครับ
วิ่งคม
น้องสุดยอดมาก
ครับพี่
คมเฉียบ
โอ้ยเก่งกว่ากูอีกจดมุกนี้หน่อยดิ
อ่า
อ้าว
ไอผมจำพี่มาอีกทีครับ
อยากได้อยากได้เฮ้ยน้องได้ได้พอได้ครับพี่แต่ว่านั่งรอก่อนได้ไหม
เอ้ยนี่ตลกอ่ะ
ได้พี่
นั่งรอก่อนนั่งรอก่อนเพราะว่า
ครับพี่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
หัวหน้าสวัสดีค่ะ
หัวหน้าอยู่นี่นั่นหัวงอก
อ๋อ สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเอ๊ะที่เขียนใบสมัครไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับผม
ชื่ออะไรนะ
ยูกิค่ะ
รับเลยเซ็นชื่อตรงนี้
เออ ไม่ถามความสามารถก่อนเหรอ
เราหาตลกหญิงอยู่
เออเนาะ
แต่ทดสอบก่อนใช่ไหม
ต้องทดสอบว่าทำอะไรได้บ้าง
ได้ได้
ค่ะ
อ่ะเชิญสัมภาษณ์
อ่ะอยากจะถามว่ามาสมัครเป็นตลกนี่เคยดูตลกมาก่อนไหมครับ
ก็เคยนะคะเคยดูมาบ้างค่ะ
อืมแล้วความสามารถของเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างร้องเต้นเล่นอะไรได้ไหมฮะ
ได้หมดเลยค่ะ
อย่างร้องเพลงถ้าร้องกันถนัดแนวไหนครับ
หมอลำค่ะ
อ้าวถนัดหมอลำคนอีสานสิ
แมนค่ะ
ถ้าอย่างเดิน
ยาง
แล้วถ้าอย่างวิ่ง
แลน
วิ่งไวๆ
แลนหันหัน
วิ่งไวๆไปซื้อบะหมี่ไวๆ
แลนหันหันไปซื้อหันหัน
หันไปหันมาเมื่อไหร่จะได้ต้มกินเนี่ย
โอ้โห เออหาแก๊สไม่เจอ
เออแล้วมีความสามารถพิเศษอะไรอีกจ๊ะ
ร้องเพลงได้ไหม
ได้ค่ะได้ทุกแนวเลยค่ะพี่อยากได้แนวไหนพี่บอกหนูมาเลย
อุ้ย เออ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 
งั้นผมอยากฟังหมอลำ
เออ
หมอลำ
กระกระโถนไหมฮะ
<coughs> อ๋อกลืนแล้วค่ะ
คนบ้าอะไรกลืนกระโถน
<coughs> เออ
โอ้ย เกินซะยาวเลยพี่ขอแบบสั้นๆจ้ะ
สั้นๆโอเค โอ้ย
เฮ้ยพี่ดูดิอะไรกัดขาน้องมาโอยเดียวเนี่ยใช่พี่
เสียงดีหน้าตาสวยเล่นตลกก็ไม่ห่วงสวยด้วยอย่างนี้ดีมาก
อ่า แล้วนอกจากร้องเพลงมีความสามารถอย่างอื่นอีกไหมฮะ
อ๋อหนูสามารถเป่าขลุ่ยตามพี่ที่พี่จะพูดเป็นประโยคได้ค่ะ
ฮะเป่าขลุ่ยตามคำพูดได้
ค่ะ
เดี๋ยวกัดเขาจะพูดมาแล้วหนูเป่าตามคำที่เขาพูดเลย
อ่า
ได้ค่ะ
อ่าลองดู
ถ้าอย่าง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาดูพวกเราในวันนี้ขอให้กลับบ้านไปโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านนะครับ ฮ่าฮ่า อุ้ย
โอ้ยคำอื่นไม่มีเลยลากซะยาวเชียว
เออมึงมึงมึงให้มาปลุก
เออมันมันหลาย มันหลายโน้ตไปค่ะพี่ฮูมันไม่พอค่ะ
เออรู้
รู้ อ๋อไม่มีนิ้วจะกดแล้วมันเกินมันเกินมันเกิน
ใช่ค่ะ มันเกินแล้วค่ะ
พี่นุ้ยเก่งมากเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอขอยืมหน่อยนะ
ค่ะอุ้ยพี่มันติดลิปสติกหนูค่ะ
บอเป็นอย่างบอเป็นอย่างบอเป็นอย่าง
ใช้จมูกเป่า
หนูมานี่ดิฮะหนูใช้จมูกเป่าอ่ะ
เฮ้ยความสามารถ ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
โอเค ไล่ skill หน่อยดิ
โอ้น่าจะลมเยอะนะคะตรงเนี้ย
โดเรมีฟาซอลลาซิโด
ไอ้นี่ทำเป็นเล่นตลกไปหมด
แค่นี้ก็ไม่ได้
ไปอำเสียหาย เออเออ มาเร็วนะมืด
ให้ให้ผมทำอะไรครับ
อาจารย์เออ
ลองดู
อ่าลองดู เป่าไม่ได้แล้วครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุยบูด
คุยหลุด
คุยบ้าอะไรไป พูดได้ไง
เอาไม่เอาไปเวฟก่อนฮะ
เฮ้ย
อ่ะถือว่ามีความสามารถ
อืม
ใช้ได้ใช้ได้เอางี้เดี๋ยวเรารับเลย
ครับไปเลย ได้แล้ว
แล้วก็คัดเลย
นี่คุยมือสองก็เนี่ย บอกให้ไอ้ไปเบิกมือหนึ่งมา
หนูเซ็นชื่ออย่างนี้เลยเซ็นชื่ออย่างนี้เลยเป่าได้ไหมลองฟังฟัง
ค่ะ
อ๋อพี่จะฟังเพลงอะไรล่ะ
เออเพลงเพราะๆดนตรีไทยอะไรเงี้ย
ได้อ่าเดี๋ยวผมเป่าพี่ร้องและนี่ทำท่าลาวดวงเดือน
เออ เดี๋ยวได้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  ลาวดวงเดือน ติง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  ติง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  วิ โอเคอันนี้เก่งอันนี้ได้หนู
แหม ได้
อ๋อพี่เอากลับมาให้หนูเป่านะคะน่าจะเป่า
ก็ได้
เออแม่เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยวเบิกใหม่
ไม่ได้ อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวเบิกใหม่นะเดี๋ยวเบิกใหม่ไม่เป็นไร
เกลียดนักตลกรู้ทัน
<laughs> ไม่คนนึงไม่คนนึง
มีเหรอยังไม่หมดเหรอ
มีมีมีพี่
ทำไมตลกมันเยอะเหลือเกินวะ
อันนี้เป็นตลกรุ่นใหญ่หน่อย baby boomer
เหรอเหรออายุเกินหรือเปล่า
เออเนาะไม่ได้ดูไม่ได้ดูไปแล้วมั้ง
เออเอาไปก็นั่งหนักรถเปล่าๆ
พากย์หนังได้ครับ
เฮ้ยเสนอมุก
ตลกแนวพากย์หนังเหรอ
เสนอมุกพี่
สมมติพากย์หนังครับ
พากย์หนังอะไรอ่ะหนังไทยหนังจีนหนังฝรั่งหนังอะไร
หนัง หนังฝรั่งเลยครับ
หนังฝรั่งเลยเหรอ
อุ้ยถนัดฮอลลีวูด
อ่าถ้ามีนักแสดงไปเล่นร่วมด้วยได้ไหม ให้ไปพากย์ให้เขาเล่น
ได้หมดแล้วได้แบบเวลาผมส่งให้ให้ใครเล่นหาทุกตัว
ออกเผื่อจะเข้าทางกัน
ครับ
ตลกมันต้องมีคู่เล่น
ใช่ครับพี่นุ้ย
อ่ะ
พามาพา บริษัทโตเอะถูกเตะภูมิใจเสนอ
ภูมิใจ
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครรู้ อยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมาจากคอห่านส้วม
ตัวอะไรวะ
เออพระเอกปะเช็คทำอะไรหนูดูอะไรเนี่ย
เอาเช็คเช็คมุกเช็คมุก เช็ค
แล้วเขาก็เอ่ยขึ้นมาว่า ไม่ได้ใส่ฟอนไฟ What I can say you know I like so much free. Oh no oh I like I say you know the same what I like
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่หนังเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย มีใครอีกไหมเดี๋ยวจะได้ให้เขา
คนสุดท้ายเลยพี่นุ้ยไอตัวนี้เด็ดครับตลกวัยรุ่นครับ
ใครอ่ะ แล้วเหรอเอาน้องๆเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เออผมผมผม
นั่งรอกันแล้วกัน
เดี๋ยวพี่รอดูงานก่อนแล้วกัน
ครับ
รอดูงานก่อน
ไอ้นี่ตัววัยรุ่นนะฮะ เด็ดเลยครับหลายคณะ
กี่คนแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ไอ้นี่ตัวที่ห้าครับ
อ่า
ไอ้นี่หลายคณะจ้องจะเอามันอยู่พี่นุ้ย
โอเคโอเค
โอ้ย ใครอะ
สวัสดีครับ
มาไหม
ฟังเพลงครับ
มาจากไหนเนี่ย
เป็นจะปู
นี่ตลกต่างจังหวัด
เพชรบูรณ์ เอาแล้วมากับใคร
ตัวเดียวครับ
เฮ้ย นั่งรถอะไรมาหรือขับรถมาเอง
จุ๊จุ
อ๋อนั่งรถตู้
น้องตู้จะไปเพชรบูรณ์มา
ครับ
ตัว
ลงที่ไหนอะ
ลงไหน
เป็นจะปู
อ้าวมันก็วนอยู่ในจังหวัดมันแหละ มึงยังไม่ออกมากรุงเทพเลยอะหลังบุรีเลย
ไอ้นี่ยังไม่ทันเล่นเลยแค่สัมภาษณ์ก็ฮาแล้วนะเนี่ย
ดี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 
พากหนังได้ไหม
ใจครับ
อ่าไหนลองพากหนังครับอ่าแล้วขอทำเสียงเลยเดี๋ยวผมขอเล่นอ่ะพากมา ห้าสี่สามสอง
อ้าว
เอ้ยไปยังวะ
เอ้ยโอ้โหงับทุกคำเลย
เอ้ยไปยังวะ
อ้าว
หมูดิบ
อ้าว จะให้พี่กินหมูดิบ
ทำไม วะ
เออใช่
เอ้ยมาหาวะ
เออใครมาหาหรือวะ
ภาคดีไงนั่นแหละ
เออไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ฮะเนื้อเนื้อเน้นเน้นเลยพี่
เอางี้
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่าหนังผมยังไม่จบมันต้องมีพระเอกกับนางเอกคู่กันครับ
อ่าให้โอกาสอีกทีนะ
อ่า
อยากจะแก้ตัว
ให้คุณอ่ะมาพาก
อ่า
ให้เขาสองคนเล่น
ครับ
น้องเดี๋ยวเล่นกับเขาหน่อยให้เขาพาก
ครับ
อยากจะแก้ตัวนะ
พากสองตัวนะ
ครับ
action
อะไรฟาดฟาดฟาดผู้หญิงไอ้ผู้หญิงผู้ชายโอเค
ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
ฟาดฟาดมันฟาดไฟของนักสสีแม่สีอะไรก็ฟาดกับผู้หญิงมึงแล้วมึงแล้วมึงแล้วโอเค
ผู้หญิงแล้ว
คุณคุณสะกิดได้ไหม
อ่า
เขาจะได้รู้
อ๋อสกิดได้เป็นคุณสกิดนี่เป็นคุณนี่โอเค
เออ อ่ะ
โอ้ยมัน
ไอ้นี่ซีนี่ไปนี่ไปนี่เคนี่ซีโอ้ปะซีซีฮ่าฮ่าเดี๋ยวปะฟ้าปะเคซีปะฟาปะซีปะฟาไฟนี่เคซีซ่า ฮ่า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 ปะนี่ปะเคซี
เดี๋ยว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 นี่คุณพากเรื่องอะไรอยู่ฮะ
ไม่หนังเอกครับ
เฮ้ย จะบ้าแล้วจะไปขายที่ไหนล่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ขอบคุณมาก
ให้เรามาสองขวด
ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณคุณด้วย
เอาให้เรามาสองขวดพี่รันเอาไปแล้ว
เดี๋ยวขอ
เออ
เรา
กูไม่ได้อยากรู้
เมื่อกี้เห็นนะตอนเขาพากหนังฝรั่งนะป๋อเลยอ่ะแสดงว่าฝรั่งเนี่ยเก่งใช่ไหม
อืม
ครับ
I Star the Joke ร้องได้ไหม
เพลงโจ๊กอ่ะ
ได้
เพลงโจ๊กร้องได้เหรอ
ได้
ดนตรีมาเลยไหม
ดูจีมา
อ้าว โจ๊กเลยครับโจ๊ก วู้อ้าว
โจกจากกัวไปเลย จากกัวไปเลย เก่งจะจะจะโจ
โอ
ก้
ยมันไม่เป็นโจ๊ก
โจกจากใครจะเปล่า
พี่นุ้ยใส่ไข่เปล่า
ใส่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 
ยืดเยือกเยือใจกายเฮ
จะไข่ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่
โจกจำเล็กจำใหญ่
ไอ้จำเล็กจำใหญ่
ถามใหญ่เลย
จากโปโดไป
จะกินนี่หรือห่อไป
พอไป
อาจิตใจไม่ได้
โอ้วันอาทิตย์หรือวันธรรมดา
โอ้ยเฮีย
อะไรอ่ะ
เขาบอกพิเศษหรือธรรมดา
ไม่เห็นมีเศษสักคำเลยมีอาทิตย์ธรรมดา
มึงไม่ต้องแปลแล้วเดี๋ยวกูเดา
เอาเหรอ
โจ๊กพ่อมีอาทิตย์หรือธรรมดา
อ้าวเขาห้ามขายริมทาง
One more time โอเค
โอเค
มนติ
โจ๊กเลยครับเอ้า
โจกจำเล็กจำใหญ่
ชามเล็กชามใหญ่
ชามใหญ่
อยากเรียกข้าโคไป
พอไป
เจจะได้เปียดา
พิเศษเอาธรรมดา
เออ
อ่ะ
โจ๊กหมดแล้วหมดแล้ว
อ้าว ที่ยังไม่ทันใส่หมูเลยโจ๊กหมดแล้ว
จะใส่ได้ไงละหมูมันหมดแล้ว
นี่คืออภิชาตบุตร
อ้าวสุดยอด
จุติมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เทพบุตรเขานี่เปรียบเสมือนเพชรที่อยู่ในตม
เพชร เขาคือเพชร
เขาคือตม
ฮ่า
แต่เราจะเปลี่ยนจากตมเป็นน้ำมันซุปเปอร์ไร้สารตะกั่วให้แม่งพุ่งไปข้างหน้า
ขอโทษน้องๆทุกคนด้วยนะ
ทำไมครับ
ที่เสื้อตลกอย่างที่พี่ใส่เนี่ย ให้กับน้องๆไม่ได้จริงๆดาวเขาเป็นดาว
อ้าวทำไมล่ะครับ แล้วใครจะได้
เด็กพิเศษคนนี้
ฮะ
ใช่ ใส่ไหม แวบแวบแวบ แวบ เห็นไหม
แค่ใส่แขนเสื้อก็หา
นึกว่าจะเหยียบ
โอ้ยหายาก
อ้าวยังไม่ใส่โอ้สุดยอดแล้วโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยนะ
อ้าวโห
คุณผู้ชมครับวันที่สิบกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันอาสาฬหบูชาซึ่งในครั้งพุทธกาลมีเหตุการณ์สำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเทศกันแรกคือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นครั้งแรกแก่เบญจวัคคีย์ทั้งห้าโดยการแสดงธรรมครั้งนั้นทำให้พระโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์เกิดความเลื่อมใสในพระธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับโสดาบันได้อุปสมบทเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนาและทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยจึงขอเชิญชวนคุณผู้ชมเดินทางไปไถ่ชีวิตโคกระบือเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบูชาโดยพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือจะจัดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาซึ่งเป็นวันหยุดยาวของคุณผู้ชมตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาณ รุ่งโรจน์ฟาร์มหนองจอกเลขที่ สามสิบห้าทับสอง ซอยเลียบวารี สี่สิบเก้า แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์ห้าสามศูนย์
อันหนึ่งการสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้คุณผู้ชมจะได้บุญสองต่อกล่าวคือได้ช่วยชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากความตายและได้ช่วยให้คนตาบอดกับครอบครัวได้มีงานทำโดยไม่เป็นภาระของสังคมอีกด้วยโดยขอแนะนำให้คุณผู้ชมที่จะเดินทางไปร่วมงานให้ท่านเดินทางไปถึงก่อนเริ่มพิธีอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่สะดวกเดินทางไปร่วมพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือด้วยตนเองคุณผู้ชมก็สามารถร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือเนื่องในวันอาสาฬหบูชาที่จะมาถึงในครั้งนี้โดยคุณผู้ชมสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม หก แปด ศูนย์ ห้า ประเภทบัญชีออมทรัพย์ชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สี่ หก หก ห้า หก หรือ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หก เก้า แปด แปด หรือทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไอ ดี แอท ที เอ บี ซี สองศูนย์หนึ่งหก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่บนจอทีวีนี้ก็ได้นะครับในการนี้โคราคาตัวละ สองหมื่นแปดพัน บาทและกระบือราคาตัวละ สามหมื่น บาทซึ่งท่านผู้ชมจะร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือทั้งตัวหรือจะร่วมบริจาคสมทบทุนเป็นบางส่วนตามกำลังจิตศรัทธาของท่านผู้ชมก็ได้นะครับและนอกจากนี้นะครับท่านใดที่มีโคกระบืออยู่แล้วและอยากจะบริจาคให้กับสมาคมโดยตรงก็สามารถแจ้งรายละเอียดมาเพื่อให้สมาคมเดินทางไปรับโคกระบือที่บ้านของท่านผู้ชมได้เช่นกันนะครับมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
สัปดาห์หน้ามาหาให้เต็มที่ไปกับเธอคนนี้น้องมุกพิชานา
โอ้โหบาทมันบาท
โอ้ย
น้องต้องเรียนหนังสือ น้องต้องได้เป็นหมอ เข้าใจไหม เพื่ออนาคตของน้องเข้าใจไหมฮะ
ลองดีกว่านะพี่นะ
เออ เฮ้ยทำไมน้องๆทำไมเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่เป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย